สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูหมีนะคะ
และคุณครูแนนค่ะ
สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วย เรียนรู้วัฒนธรรม
เรื่องอาหารประจำชาติ
พร้อมแล้ว ไปกันเลย
อาหารประจำชาติ
เด็กๆ คะ เด็กๆ ลองสังเกตภาพอาหารทั้งสามภาพ มีภาพอาหารอะไรบ้างคะ ใช่ค่ะ มีต้มยำกุ้ง ปอเปี๊ยะเวียดนาม และสลัดหลวงพระบางค่ะ ค่ะ เด็กๆ ลองสังเกตอาหารทั้งสามอย่าง มีลักษณะอย่างไร ใช่ค่ะ ปอเปี๊ยะเวียดนามกับสลัดหลวงพระบางจะไม่มีน้ำ ส่วนต้มยำกุ้งจะมีน้ำซุปสีเหลืองออกส้ม เด็กๆ คะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารประจำชาติอาเซียน พร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ อาหารประจำชาติไทยคือ ต้มยำกุ้งค่ะ เป็นอาหารคาว มีรสเปรี้ยวและเผ็ดเป็นหลัก และมีกลิ่นหอมสมุนไพรไทยค่ะ อาหารประจำชาติพม่าคือ ล่าเผ็ด ล่าเผ็ดมีลักษณะคล้ายเมี่ยงคำของประเทศไทยค่ะ อาหารประจำชาติสิงคโปร์คือ ลักซา ลักซาคือก๋วยเตี๋ยวต้มยำใส่กะทิ คล้ายกับข้าวซอยของไทยค่ะ อาหารประจำชาติฟิลิปปินส์คือ อะโดโบ อะโดโบทำจากเนื้อหมูหรือไก่ หมักและปรุงรส จากนั้นนำไปอบหรือทอดค่ะ อาหารประจำชาติเวียดนาม คือ เนม หรือปอเปี๊ยะเวียดนามนั่นเองค่ะ
อาหารประจำชาติมาเลเซีย นาซิเลอมัก เป็นข้าวผัดกับกะทิและสมุนไพร ซึ่งในจานนี้นะคะจะมีทั้งไก่ทอด ไข่ต้ม ถั่วลิสงคั่ว อาหารประจำชาติลาว สลัดหลวงพระบาง เป็นสลัดที่มีผักป่าที่เรียกว่าผักน้ำเป็นส่วนประกอบ นำมายำรวมกับผักต่างๆ และหอมเจียว กระเทียมเจียว หมูสับรวน อาหารประจำชาติอินโดนีเซีย กาโดกาโด ลักษณะเหมือนสลัดผัก รับประทานกับซอสถั่วที่มีลักษณะเหมือนซอสหมูสะเต๊ะ อาหารประจำชาติกัมพูชา อาม็อก มีลักษณะคล้ายห่อหมกของไทยค่ะ อาหารประจำชาติบรูไน อัมบูยัต เป็นแป้งสาคู คล้ายกับข้าวต้มหรือโจ๊ก ทานกับเครื่องเคียงที่เตรียมไว้ มาทายอาหารประจำชาติกันเลยค่ะ ภาพนี้เป็นอาหารประจำชาติใดคะ ประจำชาติกัมพูชา ภาพนี้ล่ะคะ ประจำชาติใดเอ่ย ถูกต้องค่ะ ประจำชาติสิงคโปร์ ภาพสุดท้าย ภาพนี้ประจำชาติใดเอ่ย ต้องค่ะ ประจำชาติไทยนั่นเอง
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกับคุณครูหมี และคุณครูแนนอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย